ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผานำโชคเมื่อนี้นะคะ ก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่38ซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับทางช่องมาตามเอาแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ ของปู่นะคะ ก็เข้าไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่าปู่สิให้แนวทางนะคะ เป็นตัวเก่าบ่นะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดนะคะ เข้าไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางนำกันค่ะ ปู่
มีสิพันมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมันอยู่นี่ล่ะเลข
กราบนมัสการค่ะปู่
อยู่นี่บ่ปู่
มันผิดเด้หลักสิบจำได้เป็นเด้ ศูนย์นี่ มีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งมีสองสาม อย่าจะมัน3 1 2 0อยู่นี่ละบ่เกินนี่
สูตรบนที่ปู่นี่
ยังบนอย่างเดียว นี่เด้ซุ่มมันถือดีที่ไป ตลอดดิบ่ทันพิจักเขียเลยหลักสิบ
ลักหยังปูนี่
หลักสิบบน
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 นี่มันสิติด0 1 2
มานี่ปู่เด่นตัวใดมันปู่หลักสิบบน
กูก็มักซุ่มนี่แหล้วนี่เลย ติด0 1 2ก็ติดออกน้ำกันก็ออกมันไม่ออกน้ำกันใหญ่อยู่
โอ้ออกนำกันก็ออก
นี่ อันนี้นี่มันสิ3 1ไปตัว2 1 2 0ไปตัวนี้อยู่นี่6 1ไปตัวนี้อยู่นี่
ค่ะ
กันบ่ติด มีศูนย์มีหนึ่งมีสองบ่ถือรวมเรียกไผกระชัง
ไม่ซื้อติดตัวนี้ 012
ติด0 1 2ทั้งหมดทั้งหลัง
คันบ่ติดซุมนี้บ่ถูกเนาะปู่เนาะ
บ่ถือบ่ถือ บ่ถ้าพิจารณานี้ได้เคียง ให้เอาตัวนี้เลยตลอดคือกัน
ค่ะ
ห้าหลักร้อยแน่นอนแล้วห้าหลักร้อยห้า
หลักร้อยห้า
คันมักสิเลย5 3 1 2 0 5 3 1 5 2 0 0 2 6 1มีส่วนเนี่ย
บนบ่ปู่ 502ว่าซั่นติ
เรียกว่าติดมีอยู่ที่บ่ถือเลย
โอ
มันจะใช้ก้ระซังอาจารย์ได้ก็ตาม นี่ให้ติดศูนย์ติดหนึ่งติดสอง มักสามไป3 1
บนอย่างเดียวแม่นบ่ปู่
บนอย่างเดียวผู้มักหาเนี่ย5 3 1 5 6 1 5 3 1 5 6 1 5 2 0เนี่ยบ่ยุบบ่เกิดนี่แล้วก็หาแล้ว
หา
ค่ะ
ให้ติดซุ่มนี่ถือรอดเลขอ่ะ
หลักร้อยฟันหาเนาะปู่เนาะ
นี่แหละใครที่มักก็สั่งได้ผู้มัก
ค่ะ
5 6 1 5 3 1 5 2 0อยู่นี่แหละเลข
ค่ะบ่มีได้นี่
นี่ คันบ่ติดตัวนี้บ่ถือเลขได้ผู้จะบอกได้
เอาบ่ติดเลขซุมนี้บ่ถูกเนาะปู่
ให้ปู่เขียนให้
นี่
เนาะ
0 1 2นี่ตัวมันติดบน0 1 2เลขล่างกัน0กับ1
ค่ะ ค่ะ
นี่ติด0 1 2มาอยู่นี่เลยเหรียญ เห็นบ่หันเห็นบ่
ค่ะ
รีไซเคิล
19 18หลักสิบมัน ไม่ใช่แค่หลักสิบ
ปู่มีสูตรใดให้เบิ่งอีกปู่
โอ้กูก็มักคนนี้ได้เลขบน เลขล่างก็มักติดสุดกับหนึ่งคนแล้ว 50 51 30 31 คนแล้ว
ปู่มาแล้วไปใส่คือ มันสิบ่ซึมมันหรอบ่
นี่เมืองนี่ตัวนี้ก็ยังมาติดอยู่นี่
สูตรยังอีก10 บนอีกบ่นี่
มีศูนย์ คือเอาเนี่ยนี่
บนคือเก่าบ่ปู่
อ๋อ
ติด0 1 2คือเก่า
ค่ะ
นะคะหาปูละ
ติดสอง มักเจ็ดกับ07 <laughs> ไปมักใส่ว่านี่มาตัวหนึ่งมันผิดตัวหัน นี่บางอย่างมันจะผิดเสียมาผิด มาบันมา เจ็ดกับสองนี่ นี่เมือง
อันนี้สูตรได้ปูบนบ่ปู
บนคือเก่านี่ก็ได้
ค่ะ
นี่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 สูตรหนึ่งเชียงมาถูกไปนะ มันผิดนี่แหละนี่
อันนี้บนเนาะปูเนาะ
เออนี่นี่หลักสิบมัน35
สี่ตัวมาหนึ่งตัวบนนี่ปูบน
เออ เออแม่นละนี่35 68 59 08นำกันเห็นบ่นะ 97นี่หลักสิบมันเห็นบ่05 67นี่มันเป็นหลักหน่วยได้บางหัน
อ๋อสี่ตัวมาหนึ่งตัวบน
เออมันบ่พิเสีย
อันนี้ลักหยังนะปูนี่มันสิมาลักหยังตัว
เนี่ยมีอย่างเลยละ012มันอยู่นี่
อันนี้บ่แม่นหลัก อันนี้คือว่าสี่ตัวมาหนึ่งตัว
สี่ตัวมาตัว
เออนี่บ่พิเสียนี่บ่พิเสียเห็นบ่ นี่012นี่คันมันคันสิมานำกันติ20 02 31นี่
นั่น
อยู่นี่ อยู่นี่
มักแต่ปู02นี่มาก
<laughs> อันที่แรกเลยหลักร้อยหาได้ปฏิทิใส่กระชังได้
ค่ะ
ปูมัก520 531อยู่นี่
ค่ะปู
เออ นี่สูตรนี้ก็ถือคือกันนี่ตลอด
เอาดีเนาะเลขสูตรปูก็ได้
โอ้ย เขามันเขาดี
เอาดีนะลางเทื่อก็จับ
เนี่ยเมืองออกกัน31ออกกันเด้อ
ค่ะ มันเคยออกอยู่เลยเนาะ31เนาะ
ง่ายออกกันเด้อเนี่ยคันออก31คนสิบ่ถือเลข
อันนี้หลักสิบล่างบ่นี่นี่
คือจังเลขอันว่าหันเนาะปู10อะเนาะ
นั่นแหละคันออก31คนสิบ่ถือเลขว่าคนสิบ่มักปานใด
แม่นค่ะ
531สิ
เนาะแม่นความปูอยู่
อันนี้หลักสิบล่าง
ไว้เด้อค่ะ531
10ล่างบ่นี่สุดนี่ นี่บ่ที่ว่า1กับ0โอ้บ่ได้เฮ็ดงวดนี้
บ่ได้เฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดหลายมันหลาย
หลายสูตรเนาะปูเนาะ
หลายสูตรนะผู้มักมาตัวนี้สามเนี่ยเดี๋ยวมาทั้งหมดทั้งหลังนี่สาม
3 5 3กับ3กับ5มาตัว
หนึ่งนี่ 10นี่แล้วนี่สูตรนี่561นี่ สูตรไม่ซีเซียนี่ครั้งที่สี่นี่561นี่เนี่ยที่หนึ่งหันหลักร้อยห้า561
หลักร้อยห้า
นี่บางหัน
โอ้นี่เดี๋ยวปูจับ
เห็นบ่
520
ก้อนหมูเลยจักกี่วันมันหก
นี่คือ
จักกี่วันมันหกหลักร้อยมันบวกผิด
แม่นบ่ปู
งวดที่แล้วมันบอกผิดแม่นบ่
มันบวกผิดหกบางหันบ่บางหันบา
ค่ะ ค่ะแม่น
มาที่แรกวัน620บ่แม่น
อืม
แม่นห้า
มันเป็นห้านะปู
บวกแล้วมันห้าเด้อ บน ห้า นี่ถูกตัวนี้
ค่ะ
61อันไม่ก็ สามตัว นี่แหละตัว <laughs> มันเทียดคน ไปมักผู้ใดก็เอาเลยไปผู้ที่เขียนให้มันที่หรอก
อืมปู่สิเขียนให้
ค่ะ
ผู้ใดมักคู่ใดก็เรียกเอา
ผู้มักสิ เรียกเอา
<laughs>
แต่ว่าผู้มัก
ปูเน้น
ห่วยนี่แหละตัวหนึ่ง
เน้นอยู่สามชุด
อันนี้สามตัวนี่แหละมักผู้
<laughs>
ล่างนี่ก็ให้ติด 5 1
โอ้
5 0 ล่าง้มาเหือเด้อ
โอ
มานี่ตั้ง30
ไป 30นี่ สองสามเทื่อเลยปู
เด้อนี่มองมันออก10นี่แม่น16เด้อบ่แม่นเลขเก่งหรอกนี่ เลขเรื่องซื้ออันกวดลอตเตอรี่
อ๋ออยู่ในหนังสือกลอตเตอรี่
นี่แหละผู้ที่บอกให้ฟังนี่ ออก10กับตัวแม่นมาอยู่16นี่งวดนี้
ค่ะ
03ก็มาอยู่16นี่
โอ้
58ก็มาอยู่16นี่
ค่ะ
งวดนี้แม่น16
ปูก็เลยเพิ่มให้มาเนาะค่ะ16
<laughs> นี่ เด็ก
<laughs>
ผู้ซื้อมันซื้อ
อยู่น้ำใบกว่าลอตเตอรี่
นี่16มันถึงมาหลายเที่ยแล้วนี่
ค่ะ
3003ก็อยู่นี่แหละนี่
ปูก็สังเกตมาหลายเทื่อแล้วที่
เบิ่งแล้วเบิ่งสังเกตแล้วเอ้าเรียกมองตัวดีมามันเป็นตารางปูเบิ่งมาแล้ว
โอ้
30แต่30ผลมา
ค่ะ
03ก็มี07ก็มี
ค่ะ
ปูซื้อมากวดเบิ่งบ่า
รอบนี้มันให้มา16ติปู
10เอา <laughs> ตกก็ออก10คนที่บ่ถือเดี๋ยวออกมา10อยู่นี่
ค่ะ
ว่าหัน58อยู่นี่
เออ
บัดนี้16
โอ
เนี่ย้ปูเฮ็ดจับให้เด้อนี่เด้อมีส่วนเนี่ย
ค่ะปู
ล่างนี่มักตัวใดปู่
ปู
เน้นๆนะปู
โอ้ยปูก็มักตัวนี้แล้ว1 5150นี่แหละ
อันนี้คือ
กับ มันจนก็มักบ่เศร้าอยู่นี่จับตัว
เด็กคนประมาทเด็กคนคิดว่าสิบ่มาเนี่ยปู
หา มักหาหนึ่งหาศูนย์แต่ขีด31บัดนี้เอ้า
นั่นแหละมักอยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละที่ตัวนี้ละ
อาการนึกอาธุรกิจ
ที่หัดตัวน่ะมักอยู่นี่ปูซื้อเบิดนี่แหละปูเอาเบิดคู่ตัวได้อยู่นี่
โอ้ปู่ซื้อบ่ซื้อโตเลยนะ
ค่ะ
เอาเบิดเอแลดได้อยู่นี่
ปู่อยู่นี่
แต่เน้นหนักๆก็คือตัวขีด
เด้อปูเลยตัวนี้ปูก็ซื้อหน่อย ปูซื้อตัวนี้ละ
โตดันบ่ปู่หนัก
ตัวนี้
ว่าได้จักแสนปู่ออกมานี่
กับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ละโอ้ยังบ่ได้ขีดเบิด
ยังบ่คิดว่า
<laughs>
มันได้ขีดหลายโพด
โอ้ยปูก็ได้นะ
โอ้ยสิกี่หลายโพดแต่ว่ามักข้อกัน
มันได้ขีดหลาย มันพอกันเบิดเลย
สรุปก็คือมักเท่ากันแหละเนาะปู
ปูว่าปูถือแล้วหมดนี่เด้อ
แม่นบ่ปู่ฝันดีบ่คะ
ฝันดีไหมนี่
ฝันวางใดปู่ ปู่ฝันวางใด
นี่เด้อเนี่ยไปถือสามตัวอันตัวคนที่บ่ถือ
ค่ะ
อยู่นี่
531ปูว่า
531
<laughs> คนบ่มัก
คนว่ามัก มันมากสั่น นี่มากสิเด้ 531
อืม
มันเป็นสันเดี เลข คันบ่ซื้อเลขติดอัน012มันบ่ถือเลยเลขบน
ให้ซื้อติดนี่เนาะค่ะ
012นี่ไปอยากซื้อติดบน
ค่ะ
ซื้อติดล่างก็ให้0กับ1นี่
อืม
อืม
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยมันถึงมาตลอดมันบ่ผิดเสียเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่หัน012เอามาคือไก่18 19ออกมาเนี่ย19เนี่ยมันยังบ่ได้012มาหัน มันก็012อีก
อืม
เอามันคือไก่10กันออก19มันคือไก่18แท้ปู่เลยบอกเห็นบ่หันออกมาก็19
ค่ะ
ค่ะ
มันก็012นี่ จับใส่รถติดอยู่นี่แล้ว
ค่ะ
อยู่นี่ให้เลข ให้ซื้อมันก็สร้างให้ติด012เลขบน
ค่ะ
นี่แหละ
ฝันดีบ่ปู่
ปันดีปูสิถือเรื่องมัน
เอาสู่อัน
อืมปูสิถือกอยู่
เทิงล่างเทิงบนนี่แหละ
FC แฟนช่องฟังแหน่ปู่ เพื่อเขาเจ้าอันได้
ฝันว่าได้ปลาอยู่บ่ปู
ไปจัดเพิ่ม
โอ้จับป่าเมียงมันจับง่ายๆมันออก58มันแค่มันฝันถืออยู่
<laughs> งวดโอ้งวดที่แล้ว
เออ จับง่ายๆเลยค่ะ
ปูว่าโอ้ป่ายังมันคือจับง่ายแค่ปูยังว่าจับทำไมโ
เมียนอยู่ปูว่า
อืม
อ้ย
วันนี้ฝันว่าได้จับอีกบ่บัด
บ่ดีนบ่ยังไม่ดึงออกมาทีไหม
เออแม่นอยู่เนาะงวดต้องหัน
อื
โอ้ย
ม
ฝัน
ปูว่า อันนี้มันอยู่คือเก่าหรือมันก็ได้ ยังบ่ได้จับป่าดอกฝัน
ค่ะ
มันถืออยู่เลขมัน
ถือกอยู่
ปูไปใช้ก็ได้มีแต่แนวใดไหม
โอ
โอ้
้
ถือ
ฝันว่าได้
ไปใส่ก็มีแต่แนวใด
มีแต่แนวใดเด้
อืม
นี่กันออกมาอยู่นี่ก็ถือบัดนี่ซุ่มสามตัวปูออกบัดนี่
โอ้คันออกมาอยู่ในนี่สามตัวถือกเบิด
นี่ ถือบัดแอแลดอยู่นี่
ค่ะเอาแคปหน้าจอ
ออกมา 527นี่ปูก็ถือแล้วนะ
ค่ะ
527ก็
531เอาอีก
ปูก็ถึกอีกแล้ว
561เอาอีก
ถึกอีกแล้ว
520ก็
<laughs> ถึกมานี่ละ <laughs> ตัวเน้นหนักของปู
นี่ตัวก้อนหมูเด้อนี่เด้อ นี่ตัวก้อนหมูเด้อนี่เด้อ พี่ว่าตัวนี้แม่นในกวดลอตเตอรี่ดอกนี่
เออค่ะ ตัวในตรวจลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
61 มัน โอ้ถือว่าจังหวัดมาแล้วเนี่ย
งวด
มันเนี่ยมันมากับมา
งวดใด ก็ซ่อมเบิงซ่อมเบิงมันก็
ซ่อมเบิ่งมามันเนี่ยมึงยังก็มาติด0กับ1เนี่ยติดอีกแล้ว
ค่ะมาติดหนึ่งของปูอีกประเทศนี้
ค่ะ
เห็นบ่หัน
ก็พิจารณาเนาะ
เห็นบ่หันก็ติด7กับ8เนี่ยมึงมาถืออยู่หันเนี่ย
โอ
แม่นบ่ปู
น่ะยังหัน 7กับ8นี่ออก58เนี่ยมึงติดหัน
้ แม่นอยู่
บ้านนี้คือกันล่ะนี่เนี่ยติด1เนี่ย
โอ้ยเนาะค่ะโอ้ยตัวนี้อย่าประมาทคือกันเด้อค่ะนี่เด้อ
เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
เอาปูก็ยังบอกแล้วนี่
อืม
หลักร้อยบวก1 คงที่ปูยังบอกแล้ว0
ปู ค่ะ ค่ะ
0 0กับ1เนี่ย
ค่ะ
หลักร้อยบนบวก1คงที่เนี่ย
ค่ะ
มันออกเก้าแม่นบอลหันกับ 1เป็น0
ค่ะ
0 1เนี่ย
ค่ะ
อืม
หากก้อนเห็นบ่หัน6
อืม
7นั่น โอ้
78ซั่นดอก
7 8นั่นดิเห็นบ่ติด8นั่นดิ
<laughs>
<laughs> ค่ะแม่นเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะ
หลักร้อย ตัวนี้ก็เนี่ย ตัวนี้อัน5 5คูณหลักหน่วยครั้งที่4นี่1 2 3 4นี่
ค่ะ
มันออก8แม่นบ่58 40 012เนี่ย
ค่ะ
โอ
บ่ผิดจักงวดอันนี้ก็ได้ปู่จะบอกให้เด้อ
้ ค่ะค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้
ไปจะซื้อก็สั่ง
อื
พิจารณานะพี่น้องเนาะ
คันบ่ติดซุมนี้บ่ถือเลขเด้อปู่จะบอกเด้อ
ม ค่ะปู
บ่ติดซุมนี้บ่ถือเลขเลยปู่เอาพี่
ตลอดเลย บ่
ค่ะ
น้อง
012นี่บนให้ติดซุมนี้
อ๋อบนให้ติดซื้อหยังก็สร้างให้ติด012 ล่างก็ให้ติด
ล่างนี่ก็ติด0กับ 1
0กับ1
อ๋อ
0กับ1หันมาเข้ากันคือเก่า
อืม
บนติด 012ล่างติด0กับ
นั่นแหละ
1คันบ่ติดพวกนี้
อืม
บ่ถือเลยบ่
บ่ถือ
บ่ถือเลขเอาพี่
เห็นบ่เห็นบ่ปู่ว่า
บ่ต้องซื้อ
น้องเนาะ
เห็นบ่
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะปูบอกชัดเจน
ปู่ว่า เลขล่างนี่คันบ่ติด7กับ8บ่ถือเลขปู่ก็ยังบอกว่า
งวหันเนาะ
งวดที่ผ่านมาเนาะปู่
เห็นบ่เห็นบ่
แม่อยู่ค่ะแม่อยู่ปู
ก็ถืออีหลี
เลขบนคือกัน012นั่นมันก็ยังมาติดหนึ่งเนี่ย
บอกอยู่ ปูก็บอกอยู่ปูบอกอยู่
งวดนี้คือกันอีก
012คือเก่านี่
ค่ะบน
บ่ติดศูนย์บ่ถือ
ซื้อบ่ติด012บ่ถือเลขล่างบ่ติด 0กับ 1กับบ่ถือเลขนะพี่น้องอันนี้แคปหน้า
บ่ถือคือเก่าน่ะ มาถึงกันเด้ นั่นล่ะ นี่หาใจ
เด็กอยู่ปู
จอไว้
ร้อนปู่สิบอกคักๆมัน
ค่ะเอาแคปหน้าจอนะคะเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบจังตามบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะเนาะ
นั่นล่ะมีเท่านั้น จี้ไว้รถ นี่จี้ไว้เด้อตัวนี้
ค่ะ
ถือไว้เด้ออย่าประมาทมันเนาะปูเนาะ
อันนี้เลขตัวลอตเตอรี่หรอกเด้อตัวลอตเตอรี่ไผสิซื้อไว้ก็ซื้อไว้ปู่ซื้อไว้อยู่นี่
ค่ะ
มันคือมองมันออก10ก็อยู่นี่
ค่ะ
อ๋อ58 ก็อยู่นี่
58ก็อยู่นี่ อยู่นี่
ค่ะ
30ก็อยู่นี่
30 03ก็อยู่นี่แหละนี่
ค่ะ ซ่อมมาหลายงวดแล้ว
เบิ่งแล้ว ซ่อมมาหลายหมดอ่ะ10ก็อยู่นี่เอามันสิออกอยู่บ่10ออกมาออก 0
มา เลขแต่ว่าเลข16นี่คนก็
ค่ะ
ฮะ
เอาค่ะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผานำโชคนะคะช่องฉบับผ้าด้วยนะคะพี่น้องคะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะคะ
หานี่แล้วหลักร้อย แน่นอนเด้อหาเด้อสิวางเด้อกระซังเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ